สวัสดีครับ ผม Paul Nathasit นะครับ ก็วันนี้มาเจอกันอีกครั้งนะในรายการ InsightDaily นะครับ แล้วก็วันนี้เนี่ยผมจะมาบอกนะครับ ว่าคุณจะมีอุปนิสัยแบบไหนนะครับ ที่สามารถทำนายความสำเร็จได้ ด้วยสัญญาณ 7 ข้อนี้นะครับ แล้วก็สัญญาณตัวเนี้ยมันก็จะมาจากการที่คุณเนี่ยจะมีโอกาสได้สังเกตคนรอบๆข้างนะครับ ที่เขาประสบความสำเร็จ หรือคนที่อยู่ตามหน้าแมกกาซีนนะครับ ชื่อดังของประเทศไทยหรือของระดับโลก คนเหล่านี้นะครับจะมีนิสัยนะครับ แล้วก็จะมีสัญญาณเหล่านี้แหละที่ทำให้เราสามารถที่จะพอที่จะทำนายได้ว่า คนประเภทไหนที่จะประสบความสำเร็จได้ และคุณมีสิ่งนั้นอยู่ในตัวเองด้วยหรือไม่ นะครับ ทีนี้ใน character แรกนะครับ ในสัญญาณตัวแรกเนี่ยก็คือบอกว่าคนคนนั้นหรือว่าตัวคุณน่ะเป็นคนที่ชอบการแข่งขันมากแค่ไหน ต้องบอกครับว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคนที่ประสบความสำเร็จในอาชีพการงานของตัวเอง หรือว่าในสาย อาชีพของตัวเองนั้นเนี่ยจะต้องเป็นคนที่ชอบแข่งขัน ถ้าไม่ชอบแข่งขันกับคนอื่นนะครับ อย่างน้อยเนี่ยก็จะต้องเป็นคนที่ชอบ ท้าทายตัวเองนะครับ ในการแข่งขันตัวเองที่อยากจะประสบความสำเร็จเพิ่มมากยิ่งขึ้น หรืออยากจะทำให้ดีมากยิ่งขึ้น หรือถ้าเป็นนักกีฬาก็อาจจะขอให้วิ่งทำลายสถิติของตนเองได้ดีมากยิ่งขึ้น คนประเภทนี้นะครับจะเป็นคนที่ ชอบที่จะเปรียบเทียบนะครับ แล้วก็อยากจะชนะนะครับ เส้นแบ่งบางๆนะครับ ระหว่างคนธรรมดา กับคนที่เหนือคนธรรมดานะครับ ประเภทที่1คือเป็นคนที่ชอบการแข่งขัน ลองดูซิว่าตัวเราเป็นคนชอบการแข่งขันไหม เราชอบเปรียบเทียบตัวเองในอดีตกับตัวเองในปัจจุบันไหม หรือเราชอบเปรียบเทียบตัวเรากับคู่แข่งไหม เราเอาเคยยอดขายนะครับ ยอด Market Share ของคู่แข่งมาเปรียบเทียบกับเราไหม เพื่อทำให้ตัวเรานะครับ เป็นคนที่เก่งมากยิ่งขึ้น นะ อันนี้คือเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับหนึ่งในสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับนักธุรกิจที่จะประสบความสำเร็จได้นะครับ อย่างที่2นะครับก็คือเป็นคนที่เราเรียกว่ามันเป็นนักจบงานไหมคือคนบางคนเนี่ยเก่งเริ่มนะครับแต่ว่าไม่เก่งจบงาน ถามว่าการที่เราไม่จบงานจะเกิดอะไรขึ้นคนที่ไม่จบงานเนี่ยก็คือว่าตอนเริ่มต้นยิ่งใหญ่อลังการนะครับจุดไฟจุดพลุปุ้งปังปุ้งปังทำไปสักพักปุ๊บไม่เสร็จแล้วก็ทิ้งงานปล่อยงานไป คนประเภทนี้ก็จะไม่มีวันที่จะประสบความสำเร็จได้นะครับโดยอย่างยั่งยืนด้วย นะคนที่เป็น finisher นะครับจะมีแนวโน้มนะครับที่จะประสบความสำเร็จได้มากกว่าตอนเริ่มอาจจะไม่ต้องเริ่มแบบเปิดตัวอลังการดาวล้านดวง แต่ตอนจบจบเสมอ นะเพราะฉะนั้นคนประเภทนี้ก็จะมีความ reliable คือมีความที่จะเชื่อถือได้นะครับคงเส้นคงวา ประเภทที่3นะครับก็จะเป็นประเภทที่ชอบคิดนะครับชอบคิดชอบเขียนชอบต่อยอดอยู่ตลอดเวลา ถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนั้นจะเป็นยังไงถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้จะเป็นแบบไหนถ้าไม่เป็นแบบนั้นไม่เป็นแบบนี้จะต้องทำอย่างไรบ้างเอ๊ะมันมีวิธีที่ดีกว่านี้หรือไม่เพราะนั้นคนประเภทนี้นะครับก็จะเป็นคนที่ มีความคิดนะครับที่อยากจะ ทำให้มันดีขึ้นไปอีกนะพยายามจะค้นหาวิถีทางบางทีงานงานหนึ่งใช้เวลา10วัน20วันก็จะหาวิธีคิดต่อยอดนะมันมีวิธีคิดที่ดีกว่านี้ไหมสามารถขยายไปได้อีกหรือเปล่านะครับสามารถที่จะใช้จุดเด่นนะครับของบริษัทของตนเองขยายไปในอุตสาหกรรมใหม่ๆได้หรือไม่อย่างล่าสุดเนี่ยผมก็มีโอกาสได้เข้าไปทำงานร่วมกับ แบรนด์หนึ่งนะครับชื่อว่าแม่ไก่ไส้กรอกนะครับโอ้โหต้องบอกว่าเจ้าของ ธุรกิจนะครับเป็นคนที่คิดต่อยอดตลอดเวลานะครับตอนนี้เนี่ยก็คือทำแฟรนไชส์ตัวแรกประสบความสำเร็จ ก็ต่อยอดแฟรนไชส์ตัวที่2ตัวที่3นะครับออกสินค้าเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลยนี่คือคนที่ไม่คิดนะครับที่จะหยุดอยู่เฉยๆ นะต้องถามว่าตัวเราเป็นคนที่พึงพอใจอะไรง่ายๆไม่ต่อยอดหรือเปล่า นะครับ ข้อที่4นะครับก็จะต้องเป็นคนที่ ได้รับการแนะนำอยู่อย่างสม่ำเสมอ นะก็ต้องบอกว่ามีคนที่น่าเชื่อถือนะครับพูดจาถึงเรามีลูกค้าที่ประสบความสำเร็จได้รับผลลัพธ์จากเราแนะนำบอกต่อนะครับก็ต้องบอกว่าถ้าเราเนี่ยมีการได้รับคำแนะนำจากคนที่มีความน่าเชื่อถือ นะครับก็แสดงว่าตัวเราเนี่ยมีสัญญาณว่าเราจะประสบความสำเร็จถามว่าสำคัญแค่ไหนครับกับการที่คนอื่นพูดถึงเราว่าอย่างไร จริงๆแล้วต้องบอกว่าการที่คนอื่นพูดถึงเราอย่างไรนั่นคือแบรนด์ของเรา และถ้าเกิดว่าคนอื่นพูดถึงเราไม่ดีนั่นก็คือแบรนด์ของเรา ถ้าคนอื่นพูดถึงเราดีนั่นก็คือแบรนด์ของเราเช่นเดียวกันครับวันนี้เราได้รับการแนะนำบอกต่ออย่างต่อเนื่องหรือไม่ อย่างล่าสุดผมก็โชคดีนะครับได้รับการบอกต่อแนะนำมา ก็สามารถที่จะปิดลูกค้าได้นะครับในช่วงที่แม้ว่าจะมีโควิดก็ปิดลูกค้าที่เป็นประเภท High Ticket มาได้เพราะว่าอะไร เพราะว่าลูกค้าเก่าแนะนำบอกต่อว่าต้องเป็นผมเท่านั้น ข้อถัดมานะครับก็คือตัวคนที่ประสบความสำเร็จเนี่ยเป็นคนที่เรียนรู้ตลอดเวลาหรือเปล่า คนบางคนเนี่ยต้องบอกว่าใน mindset เดิมๆนะครับการเรียนรู้เราจะคิดว่าจะต้องเรียนกับสถาบันการศึกษาเท่านั้น ไม่ว่าจะเป็นมัธยมปริญญาตรีปริญญาโทนะครับหรือว่าต้องไปเรียนอะไรที่ต้องมีการให้ certificate ซึ่งจริงๆแล้วต้องบอกว่า สิ่งเหล่านั้นเนี่ยเป็นเพียงแค่พื้นฐานเท่านั้นเอง ที่ไหนก็แล้วแต่นะครับจำคำผมเอาไว้นะครับแล้วลองไปสังเกตดู ที่ไหนก็แล้วแต่นะครับที่ให้ certification คุณได้แสดงว่าเรื่องเรื่องนั้นน่ะเป็นเรื่องมาตรฐาน และถ้าเรื่องใดเป็นมาตรฐานคุณได้รับ certificate คุณก็จะได้รับรายได้อย่างมาตรฐานเช่นเดียวกัน ถามว่าทำไมเป็นแบบนั้นเพราะว่าอะไรเพราะว่าความรู้ยุคใหม่เนี่ยกว่าที่จะได้รับการทำ certification หรือการก่อนที่จะทำได้ทำมาตรฐานเนี่ย ต้องผ่านการกระบวนการการลองผิดลองถูกมามากพอสมควร จนกลายมาเป็นมาตรฐานแล้วลูกคุณลองคิดดูว่าถ้าวันนี้เนี่ยโลกมันเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว คุณจะยังเอาความรู้ที่คนเนี่ยได้ลองผิดลองถูกมาแล้วแล้วทำให้เป็นมาตรฐานเนี่ยยังมาใช้งานอยู่ พอหรือไม่ ถ้าเราทำธุรกิจเราก็จะตอบได้เลยทันทีว่ามันไม่พอเพราะฉะนั้นความรู้ยุคใหม่ก็จะมาจากการที่เราได้ลองผิดลองถูกความรู้ยุคใหม่จะมาจากการที่เสาะหาข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตแล้วก็เอามาลองใช้ความรู้จะมาจากการที่เราเรียนรู้จากคนที่เขาประสบความสำเร็จหรือเรียนรู้จากคนที่เขาเนี่ยได้ทดลองอะไรใหม่ๆเสมอ นะครับผมเองก็จะเป็นคนหนึ่งที่ชอบหาความรู้จากการไปสัมมนาพูดคุยกับเพื่อนที่อยู่ในอุตสาหกรรมแตกต่างกันแล้วผมก็จะเรียนรู้จากสิ่งต่างๆเหล่านั้นแหละ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยพวกเราต้องลบล้างไปเลยนะครับว่าสถาบันไหนที่ให้มาตรฐานไม่ว่าจะมาตรฐานเป็นประถมมัธยมปริญญาเอกปริญญาโทสิ่งเหล่านั้นเป็นแค่มาตรฐานที่ไหนก็แล้วแต่ให้ certificate มันไม่เพียงพออีกต่อไปคุณจะได้รายได้แค่มาตรฐาน วันนี้คุณต้องเป็นนักเรียนรู้ตลอดเวลาครับ ข้อถัดมานะครับก็เป็นคำที่หลายๆคนก็จะบอกนะครับบอกว่าเพื่อนของคุณล้อมรอบตัวคุณเนี่ยถ้าเพื่อนคุณเป็นแบบไหนนะคุณก็จะเป็นค่าเฉลี่ยแบบนั้น ทีนี้ถามว่าทำไมข้อนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นคุณลักษณะของนักไต่เขาคุณลักษณะของนักไต่เขาเนี่ยก็คือต้องการที่จะปีนขึ้นไปสูงอยู่เสมอ ก็จะเป็นคนที่มองหา connection ที่ดีขึ้นเก่งขึ้นไม่ใช่เป็นเพียงเพราะว่าเราจะไปเกาะเขานะครับไปอยู่กับคนรวยๆหวังว่าจะเกาะเขาว่าจะรวยไปอยู่กับคนที่ประสบความสำเร็จหวังว่าจะเกาะ connection เขาจริงๆไม่ใช่ แนวคิดที่บอกว่าคนรอบตัวคุณ5คนเป็นแบบไหนคุณจะเป็นแบบนั้นเนี่ยมันมาจากการที่ว่าถ้าคนที่เขาเก่งกว่าคุณแล้วคุณไปอยู่ด้วยเนี่ยมันจะมีสิ่งหนึ่งที่เราเรียกว่าความรู้สึกด้อยค่าไอ้เจ้าความรู้สึกด้อยค่าเนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่เราอึดอัดเวลาไปอยู่กับคนอื่นแล้วเรารู้สึกโหเด็กสุดห่วยสุด ไม่มีอะไรเทียบกับคนอื่นได้เลยเนี่ยจะเป็นความรู้สึกที่เราแบบรู้สึกว่ากดดัน แล้วคนเนี่ยต้องบอกว่ามี self มี defense mechanism ที่ทำให้เราไม่อยากไปอยู่ตรงนั้นเราเลยพยายามจะไปอยู่ในที่ที่เรา comfort อยู่ที่ที่เราสบายอยู่ที่ที่เราแล้วเนี่ยเฮ้ยเราเป็นเทพเว้ยไปอยู่ที่ตรงนั้นแล้วแบบเฮ้ยอันนี้มันเพื่อนเราเว้ย แต่คนเนี่ยจะไม่ค่อยชอบไปอยู่ในพื้นที่ที่มันสูงขึ้นอย่างผมเองเนี่ยต้องบอกว่าโชคดีนะครับ มีเพื่อนๆมีรุ่นพี่ที่ connection ดีมากแล้วก็เคยมีโอกาสนะได้ไปอยู่ในพื้นที่ที่มันอึดอัดโอ้โหแต่คนในนั้นนะครับมีแต่คนที่ประสบความสำเร็จ เดินเข้าไปในงานเนี่ยโอ้โหเรียกว่าแต่ละคนเนี่ยอยู่ใน ตามหน้า magazine หนังสือพิมพ์ตลอดเวลานะผมก็ไปร่วมงานแบบนี้แหละก็มีเพื่อนๆรุ่นพี่แนะนำกันไปก็โอ้โหอึดอัด เราอึดอัดเรารู้สึกว่าเขาถามว่าเราเป็นใครเรารู้สึกโอ้โหเราแบบ nobody นะครับเพราะนั้นถ้าวันนี้คุณอยากจะประสบความสำเร็จคุณต้องเป็นนักไต่เขา ไปหา connection ที่สูงขึ้นที่ที่คุณอึดอัด และเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ถ้าคุณไปอยู่ในที่ที่อึดอัดแล้วจนสุดท้ายคุณรู้สึก comfortable แสดงว่าในตัวคุณเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณมีความมั่นใจและพร้อมที่จะอยู่ในพื้นที่ที่มันดีขึ้นพื้นที่ที่มันสูงขึ้นและคุณก็จะประสบความสำเร็จ ได้เร็วมากยิ่งขึ้นครับ ข้อสุดท้ายนะครับก็จะเป็นข้อที่ เขาเรียกว่า obsessed with goals นะครับก็เป็นคนที่กัดไม่ปล่อยนะกัดไม่ปล่อยถอยไม่เป็นคือยอมแพ้ไม่ได้อะนะยอมแพ้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เนี่ยคือไม่ได้ ใช่ไหมฮะฟังผมเข้าใจไหมครับว่าไม่ได้ไม่ได้คือไม่ได้ไม่ได้อะ คือไอความเป็นไปไม่ได้เราปล่อยให้มันเป็นไปได้ไม่ได้ ฟังแล้วยิ่งงงเลยคือจะเป็นคนที่แบบเฮ้ยถ้าปีนี้ตั้งไว้100 ล้านต้องเอาให้ได้เล่นทุกวิถีทางมันต้องเอาให้ได้นะครับ แบบถูกเขาเรียกแบบ ethically morally นะครับแล้วก็ เขาเรียกว่าถูกกฎระเบียบ ถูกจริยธรรม ถูก มันเป็นอะไรวะเดี๋ยวก่อน จริยธรรมศีลธรรมแล้วก็กฎหมาย ถูกต้องนะฮะคนประเภทนี้ก็คือขอให้ทุกอย่างถูกต้อง จะกัดไม่ปล่อยเราเป็นเคยเป็นไหม บางอย่างแบบโหอยากได้มากแล้วเอามันจนสุด เราเคยเป็นหรือเปล่าคือถ้าเรามี character ทั้ง7อย่างแบบนี้นะครับก็ต้องบอกว่าโอกาสที่เราจะประสบความสำเร็จเนี่ยมันอยู่ไม่ไกลเลยทีเดียว เราลองให้คะแนนตัวเรานะครับ7ข้อนี้นะแต่ละข้อลองให้คะแนน10คะแนนดูซิว่าเราได้แต่ละข้อ5คะแนน6คะแนน7คะแนนไหมไม่มีใครล่ะครับที่ perfect ทุกอย่าง แต่เราวันนี้เราลองดูซิว่าสัก3อย่างที่เป็นคุณสมบัติที่เราแบบเฮ้ยจะพัฒนา character ตัวนี้ของเราที่จะกัดไม่ปล่อยเนี่ยคืออะไรบ้างนะครับก็อยากให้ทุกคนนะครับสามารถเอาสิ่งเหล่านี้ไปใช้กับตัวเองไปใช้กับทีมงานทำให้พวกเราเนี่ยลองโฟกัสดูว่าเราจะตัดสินใจ ได้ดีขึ้นในทุกๆวันเนี่ยเราจะทำอะไรเพื่อให้เจ้า7ข้อนี้เนี่ยของเราดีขึ้นในทุกๆวันถ้าใครชอบคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับในช่อง Paul Nathasit ซึ่งเรามีหลายรายการนะตอนนี้ก็มี3รายการนะครับก็รายการ InsightDaily businessinsight นะครับแล้วก็รายการล่าสุดก็คือ TheStandOut นะครับแตกต่างอย่างไรให้โดดเด่น ติดตามรายการ InsightDaily ได้นะครับในทุกๆวัน ทุกเช้านะครับวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 7:30 น.โดยผม Paul Nathasit นะครับก็พรุ่งนี้เราพบกันใหม่วันนี้ผมขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ
เมื่อก่อนเนี่ยผมไม่รู้ว่าตัวผมมีจุดเด่นอะไร ไม่รู้จะเริ่มยังไงดี
เราสามารถเป็นได้มากกว่านี้ค่ะ แต่ว่ามันเหมือนมีอะไรบางอย่างมันติดอยู่อย่างเงี้ย
มีล็อกตัวหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเราค้าขายไม่ได้
เฮ้ยเราช้าไปปะวะ
อยากจะขึ้นไปอีกขั้นนึงแต่ไม่รู้จะไปยังไง
ที่ชัดเจนเลยก็คือลูกค้าครับพอเรามาเรียนอีก2วันเนี่ยเราย่อยลูกค้าได้มากขึ้นแบ่งกลุ่มประเภทลูกค้าได้มากขึ้นเนี่ยเลือกสิ่งที่เป็นประโยชน์กับเขาอะแล้วมันเป็นประโยชน์กับธุรกิจเราด้วย
ไปโฟกัสในสิ่งที่เราเก่งอยู่แล้วให้มันเก่งขึ้นไปอีก
อะไรที่เราทำได้ดีแล้วเราพัฒนาไปได้เพิ่มมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
พอเห็นโอกาสที่จะทำเงินหรือว่าพัฒนาความเก่งของตัวเองอะให้มันเป็นเวอร์ชั่นที่ดีขึ้นไปอีก เพื่อที่เราจะได้ดึงจุดแข็งของตัวเองออกมาใช้ได้ เพื่อที่จะได้เพิ่มประสิทธิภาพของตัวเอง เพิ่มศักยภาพตัวเอง เพื่อที่จะได้ทำเงินได้มากขึ้นด้วยค่ะ
เขาเรียกว่ามันมีแผนที่ที่จะทำให้ผมเนี่ยจะก้าวไปถึงจุดนั้นผมไม่ต้องลังเลเลยครับเพราะว่าผม confirm แล้วมันเป็นศาสตร์ที่ทำให้เราประสบความสำเร็จเร็ว
จริงๆแล้วมันเป็นคอร์สที่คุ้มมากเลยเนาะเพราะว่ามันเป็นคอร์สที่ก็แบบเหมือนไม่ได้เรียนในโรงเรียนหรือในมหาลัยอย่างเงี้ย
แทบจะทุกคนเลยนะเหมาะมากๆที่จะต้องมาเรียนคลาสนี้บอกเลยว่าเป็นคลาสที่ถ้ายังไม่มาเรียนตายไม่ได้
ตัดสินใจถูก1,000,000%เลยค่ะ แล้วก็รู้สึกดีมากๆเลยที่ได้มาเรียนและเป็นส่วนหนึ่งในคอร์สสัมมนาครั้งนี้ค่ะ
ความสำเร็จอะมันไม่รอแล้วอะ
ยิ่งคิดนานยิ่งลังเลนานเนี่ยโอกาสที่จะทำกำไรหรือทำรายได้กลับเข้ามาหาตัวเราอ่ะมันก็ช้าไปเท่านั้น